สวัสดีครับ ช่วงนี้หมูแพงๆ แต่อยู่เวียดนามราคาก็ปกตินะครับ สนนราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทก็ตกประมาณ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมละ ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วเราก็ หั่นนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ไม่ต้องเทอะทะกระทะนะครับ ก็หั่นสองท่อน แล้วก็มาล้าง เกลือถูเกลือให้สะอาดนะครับ ก็จะได้ เนื้อหมูอ่อนๆสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่เป็น ขาที่ไม่ใหญ่มากนะครับ สำหรับกินคนเดียว สองคนสามคนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าขั้นตอนนี้ก็ล้างให้สะอาดก่อนนำไปทอดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นขั้นตอนการทอดต่อไป แล้วเราก็เอาลงทอดในน้ำมันนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดแก๊สใส่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด เพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่น้ำมันใส่หมูให้เรียบร้อยปิดฝาเลยครับ นี่นะครับ เริ่มทอดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ ทอดเสร็จแล้วนะครับ ให้ได้สี สีเหลืองทองประมาณนี้ครับ ให้ได้สีเหลืองทองประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปต้มกัน ขั้นตอนนี้เคี่ยวน้ำตาลให้ออกสี น้ำตาลนะครับ สีเคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้ออกสี น้ำตาลเลยนะครับ ผมก็พูดไปงงไปนะครับ เคี่ยวน้ำตาลให้ออกสีน้ำตาล ก็คือน้ำตาลปี๊บให้ออกสีน้ำตาลคาราเมลครับ แล้วนำหอมแดงกับกระเทียมลงไปคั่วตอนนี้เลยก็ได้นะครับ มันจะทำให้หอมยิ่งขึ้น ส่วนไม้พะโล้ผงพะโล้ต่างๆนั้นยังไม่ได้ไปซื้อเลยนะครับ เราจะต้มนี้รอไปพลางๆก่อน เคี่ยวไปจนได้สีคาราเมลอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่น้ำ แล้วก็ใส่ขาหมูลงไปต้มนะครับ ส่วน พุทราจีน ถั่วลิสงนะครับ แล้วก็เห็ดหอมก็จะใส่ตามไป นี่แหละครับ เครื่องเคราวัตถุดิบหลักขาหมู แล้วก็พุทราจีนแห้งนะครับ เห็ดหอมแห้ง รวมถึงถั่วลิสงด้วยนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการแช่ของก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง ส่วนตอนนี้น้ำซุปของเราหรือว่าน้ำขาหมูของเรานั้นงวดแล้วนะครับ ส่วนผสมต่างๆก็ประกอบไปด้วยหอมกระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ดพริกไทยป่นนะครับ รวมถึง หอยนางรมซอส ถั่วเหลืองนะครับ รวมไปจนถึงน้ำตาลเคี่ยวที่ท่านได้เห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่คือผสมอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ เหลือเฉพาะเครื่องพะโล้แล้วก็ไม้พะโล้ไม้หอม พวกโป๊ยกั๊กอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะตามมาตอนหลังก็แล้วกัน เอาเป็นว่าในขณะที่เรารอต้มขาหมูนะครับ เราก็จะมาทำแกงส้มปักใต้กันนะครับ อ่า แกงส้มปักใต้ต้องสีเดือดดาลอย่างนี้นะครับ ปั่นเครื่องพริกแกงเองนะครับ แล้วก็ได้ปลามาอย่างละตัวนะครับ ก็ ห้าสิบห้า เจ็ด หก สิบสอง เจ็ด แปด แปดสิบบาทครับ สองตัว ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ เป็นปลาใบปอหนึ่งตัว แล้วก็คล้ายๆกับปลาม้าครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกันอีกหนึ่งเมนู ผลพลอยได้ในระหว่างรอก็แล้วกันนะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมต้องล้างด้วยเกลือ หนึ่งก็คือเพื่อให้การล้างนั้นสะอาดหมดกลิ่นคาวเมือกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การที่เราแช่เกลือไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เนื้อปลานั้นกระชับ กินอร่อยขึ้นเนื้อแน่นขึ้นนะครับ ท่านจะสังเกตว่าตอนที่เราไม่ใส่เกลือเนี่ยมันก็จะขาวๆ แต่พอเราใส่เกลือไปหน่อยนะครับ มันก็จะใสปิ๊งเลยทีเดียว นี่พริกแกงจากการปั่นสดนะครับ ใส่ขมิ้นถึงๆนะครับ ทำได้สองมื้อ นี่แกงใต้มันต้องเข้มข้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจัดไป เสร็จแล้วก็ต้องตามด้วยกะปิอย่างดีนะครับ กะปิเคยแท้ๆของคุณเพ่ยเพ่ยหรือว่าครัวคุณเพ่ยนะครับ หรือว่ากะปิลีลานะครับ อืม สวยมากแล้วก็อร่อยมากนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าคราว เอ่อ เอ่อ คลุกข้าวทานได้เลย และทำให้ความอร่อยของแกงส้มก็ต้องใช้มะขามเปียกร่วมกับมะนาวนะครับ มะขามเปียกมันจะออกรสเปรี้ยวหวาน ถ้าเป็นมะนาวอย่างเดียวจะเปรี้ยวโดดนะครับ น้ำแกงเหลืองของเราพร้อมนะครับ ปลาพร้อม เห็นไหมครับ เวลาเราล้างสะอาดสะอาด แล้วด้วยความสดก็จะสวยมาก ในขณะเดียวกันแกงส้มปักใต้ แกงกับปลาก็ต้องยกให้อ้อดิบ หรือภาคเหนือภาคอีสานอาจจะเรียกว่าทูน ที่นี่เรียกบักฮา บักฮานะครับ บักฮา ก็จำง่ายดีไอ้บักฮานะครับ ผมก็จะใส่ปลาแล้วนะครับ อืม ใส่ปลาลงไปเลย ใส่ปลาลงไปนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้วก็ใส่บักฮาลงไปนะครับ หรือว่าอ้อดิบ ความสวยนะน้องนะ มันสวยจริงๆนะครับ ในขณะที่ขาหมูก็นอนแน่นิ่งอยู่ในหม้อนะครับ เตรียมแล้วนะครับ ทั้งสองอย่างก็จะเคียงคู่รู้ค่าครัวไทยไปพร้อมๆกันกับครัวคุณต่อวันนี้ครับ สี่สิบนาทีผ่านไปเริ่มจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับ เริ่มจะเห็นหน้าเห็นหลังความหอมนะน้องนะ เรียกได้ว่าทำในครัวหอมไปถึงหน้าบ้านและหอมจริงๆนะครับ ขนาดผมยัง ไม่ใส่ ไม้พะโล้อะไร ก็คงจะไม่ใส่แล้วนะครับ เพราะมี ผงพะโล้อยู่บ้างก็ใส่ผงพะโล้ ขี้เกียจเข้าตลาดแล้วนะครับ เอาเท่าที่มี แต่มันหอมจริงๆ หอมมากกว่าทุกครั้ง อาจจะเกิดจากการเคี่ยวน้ำตาล แล้วก็ มีการคั่ว พริกไทยอะไรต่างๆนะครับ ในขณะที่ กำลังคลุ้งคลั่งคลักอยู่เลยนะครับ เอาเป็นว่าความสวยนะน้องนะ ครับ นี่คือขาหมูที่เรา ตุ๋นมาเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ เปื่อยยุ่ยเลยทีเดียว หอมหวนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จครับท่านที่เคารพครับ แล้วก็เสร็จท่านดูสิครับ มันน่าทานจริง นี่แหละครับ ขาหมูคุณต่อสุดยอดมากมาย กินแกล้มกันกับ ยำปูเค็มนะครับ ยำปูเค็ม แล้วก็อีกหนึ่งชนิดก็คือแกงส้มนี่แหละครับ แกงส้ม ก็ดิบ ขาหมูก็ต้องมีน้ำจิ้มนะครับ นี่ ดูสิครับ ลากันไปก่อนครับ กับความสุขจากครัวณเวียดนามนะครับ สวัสดีครับ